นานแล้วหนอ ที่อ้ายนั้นบ่ส่งข่าว ลืมผู้สาวยโสธรแล้วบ่ บุญบั้งไฟ ปีกลายเฮาได้พบพ้อ ฮู้บ่น้อ ไผกำลังรออ้าย กราบขอพรพระธาตุอานนท์เลือเรื่องศาลเจ้าพ่อหลักเมืองให้ดลจิตดลใจ พระพุทธรูปยกเขาช่วยส่งข่าวบอกอ้ายว่าสาวเมืองบั้งไฟ ในหัวใจห่วงหา อ้ายสิฮู้บ่น้อ สาวยโสยังรออ้าย ตอนเที่ยวงานบุญบั้งไฟ
อ้ายสัญญาบ่ว่าหยังสิเกิดขึ้น
สัญญายังไว้ก่อนลา
อ้ายก็สิฮักแต่น้องคนเดียว
บอกสิฮักแต่น้อง เป็นหยังให้คงให้ท่า หรือเห็นเป็นสาวบ้านนา อ้ายเลยบ่มาสนใจ นานแล้วน้อ อ้ายปล่อยให้รอจนเหงา ใจผู้สาวยโสธรคือทอดอาย แตงโมหวาน ที่เคยได้ทานถูกใจ จำได้ไหม ว่าผู้ใด เคยป้อน
และระหว่างเรียน อ้ายก็จะทำงานพิเศษ เก็บเงิน หาตังค์ซื้อตั๋วมางานวันเกิดน้อง
กราบขอพรพระธาตุอานนท์เลือเรื่องศาลเจ้าพ่อหลักเมืองให้ดลจิตดลใจพระพุทธรูปยกเขาช่วยส่งข่าวบ กอ้ายว่าสาวเมืองบั้งไฟ ในหัวใจห่วงหา อ้ายสิฮู้บ่น้อ สาวยโสยังรออ้าย ตอนเที่ยวงานบุญบั้งไฟ สัญญาหยังไว้ก่อนลา บอกสิฮักแต่น้อง เป็นหยังให้คงให้ท่า หรือเห็นเป็นสาวบ้านนา อ้ายเลยบ่มาสนใจ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองยโสธรที่รักและเคารพทุกท่านครับ กระผมสมชัย บุรณะ นายอำเภอเมืองยโสธรมาจัดรายการพบปะยามเช้าแจ้งข่าวสารของทางราชการ ต้องขอประทานอภัยที่อาจจะห่างขึ้นนะครับ เนื่องจากบ้านเมืองค่อนข้างจะเริ่มปกติ โดยเฉพาะสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 นั้นค่อนข้างจะเบาบางในส่วนของจังหวัดยโสธร นายอำเภอก็เห็นว่าบ้านเมืองเริ่มปกติ ฉะนั้นจะขออนุญาต 2 สัปดาห์เจอกัน 1 ครั้งนะครับ พูดคุยกัน 15 วัน พูดคุยกันครั้งหนึ่งจะห่างออกไปนิดหนึ่ง แต่ว่าก็จะใช้ระยะเวลานี้เจอพี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ช่วยสารวัตรหลายท่านหลายคนนะครับ ในต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลายหมู่บ้านหลายชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน สร้างความสะอาดสร้างความสวยงามต้องขอบคุณชื่นชม แต่ก็ยังมีหลายหมู่บ้านนะครับที่ยังไม่ร่วมด้วยช่วยกันในการร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองให้สะอาดสวยงาม นายอำเภอก็อยากจะฝากว่าบ้านที่พวกเราอยู่อาศัยเราเกิดที่นี่ กินที่นี่นอนที่นี่ หลายท่านหลายคนก็อาจจะตายอยู่ที่บ้านของเรา ฉะนั้นอยากเชิญชวนในการปลูกฝังสำนึกรักบ้านเกิดครับ เมื่อไหร่ที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเชิญชวนพัฒนาหมู่บ้าน ก็อยากมีสักครั้งนะครับที่เราจะร่วมกันหลังคาเรือนละ1คน มาช่วยกันพัฒนาถนนทุกตรอกทุกซอย นายอำเภอออกพื้นที่ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ เป็นนายอำเภอที่ไม่ค่อยอยู่โต๊ะเท่าไหร่อยู่โต๊ะวันละ2 ชั่วโมง นอกนั้นก็จะออกพื้นที่ก็พบว่าหลายหมู่บ้านนะครับ ถนนเส้นหลักก็พอใช้ได้มีรอยพัฒนาแต่ถนนตามตรอกตามซอย บางตรอกบางซอยนั้นต้นวัชพืชขึ้นจนขับสวนกันไม่ได้ต้องจอดรถไว้ข้างหนึ่งให้รถสวนก่อนถึงจะขับไปได้ประมาณนี้เป็นต้น นายอำเภอก็อยากเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้สำนึกรักบ้านเกิดด้วยกันมาร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองให้สะอาดสวยงาม บางหมู่บ้านร่องระบายน้ำก็เริ่มจะตันเริ่มจะเต็มระบายไม่ได้ ก็ต้องใช้กระบวนการจิตอาสาทำความดีด้วยใจร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนครับ เราจะรอท้องถิ่นรออบตรอเทศบาลมาขุดมาลอกให้นั้นไม่มีหรอกครับ เขาจะดูเชิงโครงสร้างพื้นฐานระยะใหญ่ ๆ แต่ในหมู่บ้านในชุมชนเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกท่านทุกคน นโยบายบ้านสวยเมืองสุขของนายอำเภออยากเชิญชวนทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ข่าวสารแรกวันนี้ครับเอาเรื่องสำคัญก่อนนะครับสำนักงานยุติธรรมได้ออกหนังสือเวียนเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะครับ ข้อพิจารณาเกี่ยวกับความผิดของพืชกัญชา ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดครับ สรุปสาระสำคัญตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ซึ่งมีผลใช้บังคับพืชกัญชา ไม่จัดเป็นยาเสพติดประเภท 5 ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดอีกต่อไป ดังนั้นการผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายเสพ หรือมีไว้ครอบครองซึ่งพืชกัญชา หรือการกระทำอื่นเกี่ยวกับพืชกัญชา ก่อนวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ซึ่งเดิมเคยเป็นความผิด ยาเสพติดประเภทที่ 5 ก็จะได้รับการยกเว้นโทษ ที่มีย้อนหลังกลับไปกับทุกท่านทุกคนขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ เช่น ผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดี ที่อยู่ในชั้นของศาลก็จะพ้นจากการกระทำความผิดนั้น ข้อที่ 2 สิทธินำความอาญามาฟ้องระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ข้อที่ 3 ศาลไม่อาจขังผู้ต้องหาหรือจำเลยระหว่างการสอบสวนได้ 4. คดีความผิดเกี่ยวกับพืชกัญชาที่มีคำพิพากษาถึงสิ้นสุดแล้วจำเลยที่ได้รับโทษอยู่ก็ให้ลงโทษนั้นสิ้นสุดลงทันทีนะครับ นี่คือสรุปสาระสำคัญนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับกับนายอำเภอขอเรียนว่าการส่งเสริมพืชกัญชานั้น เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ซึ่งเราต้องการเอาน้ำกัญชามาสกัด เพื่อดูแลรักษาคนป่วยหลายๆโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งต่างๆ ซึ่งมีประโยชน์ทางการแพทย์ ไม่ได้มีเป้าหมายให้พี่น้องประชาชนทุกคนมาเสพ มาดูด มากิน มาดื่ม มาใส่อาหารการกินไม่ใช่วัตถุประสงค์นั้นเลยนะครับ ที่ผ่านมาข่าวสารวันนี้ที่นายอำเภอบันทึกเสียงนะครับ คือวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ข่าวสารเมื่อคืนนี้ปรากฏว่ามีผู้ที่เสียชีวิตจากการ กินกัญชามากเกินไป1ราย หัวใจสั่นรุนแรง2ราย และก็เสพมากจนหลอน อยู่ในโรงพยาบาล1รายและถ้าจะสอบจริงๆผมเชื่อว่าจะมากกว่านี้นะครับฉะนั้นที่พูดตรงนี้ก็เพื่อให้ พี่น้อง อำเภอเมืองยโสธรรับทราบนะครับว่าพืชกัญชานั้นได้ถูกยกเลิกในกฎหมายยาเสพติดแล้วแต่เพื่อผลทางการแพทย์เป็นหลัก นะครับไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกท่านใช้ในการบริโภคใช้ในการกิน หรือใช้ในการวัตถุประสงค์อย่างอื่นนะครับขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ข่าวสารที่2ครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดยโสธรนะครับโดยท่าน ทวีสิทธิ์ยอดอินซึ่งรักษาการในตำแหน่งดังกล่าวนะครับ ท่านได้เข้ามาพบพูดคุยกับนายอำเภอที่ห้องท่านมีหลักการหลักคิดที่ดีมากท่านบอกว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวมจาก วิกฤตโควิด -19 จากการ สงครามสู้รบยูเครนรัสเซียต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ย่อมมีผลทำให้พี่น้อง การอยู่การกินลำบากขึ้นอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นข้าวของแพงขึ้นหลายท่านหลายคนก็อาจจะจำเป็นต้อง เอาหลักทรัพย์เอาที่ดินเอาที่นาเอาอะไรไปจำนองจำนำหรือขายฝากอะไรเหล่านี้เป็นต้น และท่านบอกว่าถ้า พี่น้องมีความเดือดร้อนทางคดีความต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์เรื่องที่ดิน เรื่อง แง่กฎหมายการกู้หนี้ยืมสินต่างๆถ้าเป็นการที่อาจจะเสียเปรียบ กับ ผู้ที่เรากู้เรายืมมานั้น สามารถปรึกษาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ และช่วยเหลือทางกฎหมายการบังคับคดีจังหวัดยโสธรได้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับท่านยินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านนะครับกับผมก็เห็นว่าเกิดประโยชน์นะครับเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันทุกคนก็ปากกัดตีนถีบพูดง่ายๆนะครับก็ อาจจะมีบ้างที่จะต้องมีความจำเป็นแต่ถ้าเห็นว่าเขาเอาเปรียบเราจนเกินไป ก็สามารถไปปรึกษาได้ตามที่ผมได้เรียนไปนะครับ ข่าวสารต่อไปครับ ด้วยปรากฏข่าวสารทางสื่อสังคมออนไลน์ กรณีราษฎรอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร อ้างว่าถูกญาติและมิจฉาชีพหลอกลวงให้ลงทุนเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่ง รัฐบาล ที่หลุดจองมาซึ่งได้รับในราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับโดยมิจฉาชีพดังกล่าวมีพฤติการพูดโน้มน้าวให้ผู้เสียหายนำเงินมาลงทุนเป็นจำนวนมากบางท่านเป็นแสนบางท่านหลายๆแสนนะครับจึงทำให้มีการรวมกลุ่มและเกิดการฉ้อโกงประชาชนขึ้น นะครับคิดมูลค่าความเสียหายโดยรวมประมาณ50ล้านบาท ฉะนั้น ทางจังหวัดเองมีความห่วงใยนะครับจึงให้นายอำเภอแจ้งข่าวสารนี้ว่าไม่เป็นเรื่องจริง ถ้าหากมีใครมาบอกมากล่าวในการลงทุนเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ เชื่อมั่นว่า อาจถูกหลอกได้ เพราะมีตัวอย่างจากอำเภอเลิงนกทามาแล้วรวมกันเป็น เกือบ100 คนมูลค่า50 ล้านบาทนะครับนั้นก็แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะครับ ข่าวสารจากสำนักงานประมงอำเภอครับ ซึ่ง ประกาศในที่ประชุมแล้วนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่า ประกาศห้ามจับ ปลาทุกชนิดในช่วงฤดูปลามีไข่หรือวางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนตั้งแต่วันที่1มิถุนายน ถึง31สิงหาคม ยกเว้น เครื่องมือดังต่อไปนี้ยกเว้นนะครับเบ็ดตะแกรงสวิงช้อนยอชัดนาง สุ่มฉมวกซ่อมใส่ตุ้มอีรู่ลัน แหปากกว้างไม่เกิน6 ศอก นอกนั้นไม่สามารถจับปลา ได้ในวันที่1มิถุนายนถึง31สิงหาคม ผู้ใดฝ่าฝืนหากเจ้าหน้าที่ประมงตรวจพบมีโทษอัดปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท นะครับโทษปรับค่อนข้างสูงฉะนั้นนายอำเภอจึงเอาวาระการประชุมมาแจ้งเพื่อแจ้งเตือนพี่น้อง ให้ทราบระมัดระวังตัวนะครับในเรื่องเหล่านี้นะครับ กับผมก็ขออนุญาตแจ้งสถานการณ์ไวรัสโคโรนาโควิด -19 ให้พี่น้องชาว อำเภอเมืองทราบนะครับสถานการณ์ทั่วโลกนะครับโควิด -19 ก็ยังติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ541 ล้านคนขึ้นไปแล้วนะครับ ประเทศไทยเรานะครับเริ่มควบคุมและเริ่มเอาอยู่ยอดลดลง วันนี้ 14 มิถุนายนติดเชื้อ 1,833 ราย เสียชีวิตลดลงเหลือ 19 รายนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ 14 มิถุนายนมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 17 ราย โดยอยู่ในอำเภอเมือง 14 ราย ที่ผ่านมาอำเภอเมืองของเราย้อนหลัง 5-6 วันไปเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่งมีวันนี้ 14 รายโดยภาพรวมสถานการณ์ก็น่าจะเบาบางลงแต่สิ่งที่นายอำเภออยากจะมาขอร้องอยากจะมาพูดมาคุยก็คือการร่วมกันรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เข็มที่ 4 ให้ได้มากที่สุดนะครับท่านใดฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 นั้น อายุ วัคซีนอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือน แต่ถ้าเข็ม 3 จะเกิดภูมิคุ้มกันและอยู่ได้นานยิ่งถ้าเป็นเข็มที่ 4 แล้วสามารถป้องกันการติดเชื้อถึง 70% และสามารถลดการเสียชีวิตถึง 99% เลยนะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวสารนายอำเภอเองฉีดเข็มที่ 4 แล้วนะครับที่ผ่านมาก็ออกทำงานกับพี่กับน้องอยู่ทุกงาน ก็เอาตัวรอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ก็เชื่อมั่นในเข็มที่ 4 นี่แหละนะครับว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ได้จึงเชิญชวนทุกท่าน ให้ฉีดวัคซีนเข็ม 3 และเข็ม 4 ให้ได้มากที่สุดนะครับ ติดต่อได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ ท้ายที่สุดตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชื่นชม ทุก หน่วยงานนะครับ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลอำเภอเมืองยโสธรเป็นอย่างดียิ่ง ประเพณีบุญบั้งไฟที่ผ่านมาก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดี ไม่มีชื่อเสียหาย หรือชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี แม้แต่ประการใดก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ขอบคุณไปยัง นายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาท่านได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบวาตภัยเป็นอย่างดียิ่งมาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณไปยัง ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมทุกท่านที่ท่านเข้มแข็งดูแลพื้นที่ท่านเป็นอย่างดี ก็ขอส่งกำลังใจนี้มาทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอเมืองยโสธรทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกอย่างทุกโรคเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โควิดติดแล้วตายคักคัก เฮาควรตระหนักเร่งสร้างภูมิต้านทาน ถ้าติดโควิดให้ฉีดวัคซีนจะมีอาการบ่หนักบ่รุนแรง ดอกเตอร์หมอเพิ่นบอกไว้ ให้ยังบ่ฉีดให้เฝ้าเด้อไวไว ถ้าติดโควิดโอกาสสิตายก่อนไผ เรามารวมใจออกมาฉีดวัคซีน มาหยุดโควิดด้วยการฉีดวัคซีน โควิดติดแล้วตายคักคัก เฮาควรตระหนักเร่งสร้างภูมิต้านทาน ถ้าติดโควิดให้ฉีดวัคซีนจะมีอาการบ่หนักบ่รุนแรง ดอกเตอร์หมอเพิ่นบอกไว้ ให้ยังบ่ฉีดให้เฝ้าเด้อไวไว ถ้าติดโควิดโอกาสสิตายก่อนไผ เรามารวมใจออกมาฉีดวัคซีน มาหยุดโควิดด้วยการฉีดวัคซีน โควิดติดแล้วตายคักคัก เฮาควรตระหนักเร่งสร้างภูมิต้านทาน ถ้าติดโควิดให้ฉีดวัคซีนจะมีอาการบ่หนักบ่รุนแรง ดอกเตอร์หมอเพิ่นบอกไว้ ให้ยังบ่ฉีดให้เฝ้าเด้อไวไว ถ้าติดโควิดโอกาสสิตายก่อนไผ เรามารวมใจออกมาฉีดวัคซีน มาหยุดโควิดด้วยการฉีดวัคซีน